สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม gapthanavate นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปดูร้าน cafe ร้านหนึ่งใน vietnam กันนะครับซึ่งเป็นร้านที่ออกแบบตกแต่งมาได้น่ารัก cute ๆมากๆเลยนะฮะ เป็นร้านที่มีชื่อว่า SeptemberCafe นะครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยออกแบบโดย red5studio กับ BenDecor นะครับ คือมันเป็นร้านที่ทางทีมออกแบบเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากที่จะสะท้อนถึง รังนกแล้วก็สายลมนะครับ เหมือนเป็นการหยิบเอา2 element ที่มันเกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติเนี่ยมาเล่าผ่านงานออกแบบของร้านร้านนี้นะฮะ ทีนี้เราต้องไปดูกันก่อนว่าหน้าตาแต่เดิมเนี่ยมันเป็นยังไงคือต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เนี่ยมันเป็นการรีโนเวทตึกแถว2ห้องนะครับเขาจะมีภาพกราฟิกให้เราดูว่าแต่ก่อนเนี่ยหน้าตามันก็เป็นตึกแถวธรรมดาทั่วไปแหละแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ดูเลยก็คือว่ามันเป็นตึกแถว2ห้องติดกันที่ความสูงมันต่างกันนะ ทางซ้ายเนี่ยฮะจะมีทั้งหมด2ชั้นแล้วก็ดาดฟ้าด้านบนเป็นชั้นที่3นะ ในส่วนทางขวาเองเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามันชั้น1เสร็จแล้วเฮ้ยมันมีชั้นลอยด้วยอ่ะแสดงว่ามันมี1 1ครึ่งแล้วก็ค่อยเป็น2แล้วก็ค่อยเป็นชั้น3นะครับซึ่งชั้น3ก็จะมีส่วนของพื้นที่ระเบียงด้านนอกนะที่มีบันไดเวียนพาขึ้นไปดาดฟ้าชั้น4นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ของเดิมของเขาหรือว่า existing ของเขาเนี่ยมันเป็นตึกแถว2ห้องที่ความสูงแตกต่างกันและสเปซภายในเนี่ยมันมีระดับของชั้นครึ่งอีกดังนั้นแล้วเนี่ยสเปซภายในมันน่าสนใจฮะมันเป็นลักษณะเหมือนกัน ที่เขาเรียกว่า split level นะมีการแบ่งระดับครึ่งชั้นฮะ เขาก็บอกเลยว่าเขาถือว่ามันเป็นข้อได้เปรียบของเขาเนี่ยทั้งเรื่องของหน้ากว้างแล้วก็ความสูง ทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างกับส่วนของฟาสาดด้านหน้าอาคารนะครับสิ่งแรกที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเขามีการทำให้ร้านเนี่ยมันดูเปิดโล่งโดยที่ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นกระจกโล่งๆนะครับเพื่อให้คนสามารถจะมองเห็นเข้าไปด้านในได้ก็คือจริงๆบริเวณชั้นหนึ่งของตึกแถวทั้งสองห้องเลยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นกระจกเปิดโล่งที่น่าสนใจเลยคือห้องทางด้านขวาเนี่ยครับด้วยความที่มันเป็น1ชั้นกับชั้นลอย จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยมันมีความเหมือนเป็น double volume เลยแหละซึ่งเขาก็เหมือนทุบผนังข้างหน้าออกเลยนะแล้วก็ทำเป็นกระจกแบบสูงไปเลยอ่ะซึ่งแล้วพอเรามองเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีบันไดโค้งนะที่พาขึ้นไปด้านบนเลยเป็นบันไดที่แบบ สูง ชั้นครึ่งเลยอ่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ผมคิดว่ามันก็ดึงดูด ให้คนเนี่ยอยากที่จะเข้าไปภายในร้านนะครับเพราะว่ามันมีการเปิดให้เห็นงานตกแต่งภายในความเคลื่อนไหวของผู้คนต่างๆด้านในถ้าบ้านก็จะเป็นการออกแบบอีกแบบหนึ่งอาจจะต้องมีการปิด private หน่อยแต่พอเป็นร้านอาหารเนี่ยก็ควรที่จะเปิดออกนะฮะเพื่อเป็นการต้อนรับดึงดูดแล้วก็เชื้อเชิญคนเข้าไปด้านในนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการที่เขาเอาเส้นสายโค้ง มาใช้ในการตกแต่งตัวอาคารด้านนอกนะครับ คือต้องบอกว่าจริงๆอาคารมันก็ยังเป็นอาคารเหลี่ยมๆอยู่แหละ แต่ว่าพอเขามีการใส่เส้นโค้งเข้าไปอย่างเราจะเห็นเป็น GIF animation ของเขาที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย พอมันมีเส้นสายโค้งหลายๆเส้นที่มาห่อหุ้ม มันก็ได้ feel เหมือนเป็นรังนกเลยนะ แล้วก็มันทำให้ภาพรวมของอาคารเนี่ยมันดู soft มันดูแบบไม่แข็งเลยอะ นอกจากเส้นโค้งแล้วเนี่ยก็จะเห็นการเลือกใช้เป็นวงกลมในหลายส่วนเลยนะฮะ ที่เอามาประดับตกแต่งภายนอกนะ แล้วก็มันจะมีวงกลมที่เป็นวงกลมเล็กๆ เรียงกันหลายๆอันที่วางอยู่บนเส้นโค้งอ่ะอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะสื่อถึงเหมือนนก เวลาที่นกมันเกาะอยู่ตามกิ่งไม้อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็ลดทอนมาไม่ได้ออกมาเป็นตัวนกเลย ก็เลือกใช้เป็นแบบวงกลมแทนนะครับ แล้วก็วงกลมจริงๆก็มีหลากหลายขนาดเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกนะว่าในร้านเนี่ยโหมีการใช้วงกลมเยอะมาก ทั้ง positive negative เลย คือทั้งที่วงกลมที่เห็นว่าเป็นวงกลมกับวงกลมลักษณะที่เป็นการเจาะรูเข้าไปนะครับ แต่นอกจากนั้นก็จะเห็นมีการทำเป็นซุ้มโค้งอาร์ชด้วยนะครับในหลาย ๆ ส่วนเลย นอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งที่มันทำให้ร้านดูละมุนมาก ๆ เลยก็คือเรื่องของสีนะครับ เขาบอกว่าเขาพยายามจะใช้สีที่มันดู soft ๆดูกลางๆนะฮะ เช่นแบบสีเบจหรือว่าสี rose orange นะครับ ก็เป็นแบบ สีกุหลาบส้มๆอะนะ พอใช้สีแบบนี้กับโทนโดยรวมของร้านเนี่ยแน่นอนว่ามันจะโดดเด่นออกมาจากข้างๆมากๆเลย มันน่ารักจริงๆอ่ะ มันดูแบบเป็น feel แบบโอ้วัยรุ่นน่าจะ love เลยนะฮะ กับโทนสีแบบนี้ครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูดีไซน์ของร้านบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าร้านเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าบริเวณด้านหน้าร้านเนี่ยเขามีการออกแบบเป็นที่นั่งไว้ให้ด้วยนะ ก็ตัวโต๊ะเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนทำเป็นแท่นขึ้นมาเลย แล้วก็เอาแผ่นไม้วางนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีในแง่ที่พอมันอยู่นอกร้าน ไม่ต้องกลัวมีใครจะมาขโมยยกไปนะ ก็จะมีโต๊ะ2โต๊ะนะครับ ก็สามารถจะมานั่งชิลด้านหน้าร้านได้นะครับ ซึ่งพอเราเข้าร้านมาเนี่ยนะฮะสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือส่วนของบันไดโค้งเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ามันโค้งนำสายตาพาเราขึ้นไปด้านบนเลยนะครับด้วยความที่มันเป็นบันไดโค้งสูงแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเป็น double volume นะเพราะมันสูงแบบชั้นหนึ่งกับชั้นลอยรวมกันอ่ะเขามีการใส่ต้นไม้เข้าไป แล้วก็พอมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ภายในเนี่ยผมว่าโทนบรรยากาศโดยรวมมันดีมาก จริงๆเราจะเห็นตั้งแต่ในภาพ GIF animation ของเขาแล้วเขามีการใส่ต้นไม้ในหลายจุดมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นนะว่าเขาหยอดไว้หลายมุมทีเดียวเลย แล้วก็นอกเหนือจากตัวบันไดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเจอเลยก็คือส่วนของเคาน์เตอร์ ซึ่งเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์โค้งนะครับ แล้วก็มันจะมีเสากลมๆขนาดใหญ่เลย รูปแบบของเคาน์เตอร์เองเนี่ยจริงๆสิ่งที่ ผมรู้สึกติดนิดนึงเลยก็คือผมไม่แน่ใจในส่วนของ ตำแหน่งแคชเชียร์เท่าไหร่ คือเราจะเห็นมันมีตัวเครื่องคิดเงินที่วางอยู่แหละอยู่ใกล้ๆกับเสาเลยนะ คือส่วนมุมนั้นเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับส่วนที่มันเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ที่คนสามารถจะมานั่งได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีรูปที่เราเห็นว่าตัวเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยมันมีเก้าอี้ stool เนี่ยที่วางตรงจุดที่เราควรจะต้องไปยืนสั่งอาหารน่ะแต่ว่ามันก็จะมีอีกรูปหนึ่งที่เราจะเห็นว่าพอมีคนไปยืนสั่งอาหารจริงๆแล้วเนี่ย เขายกเก้าอี้นั้นออกรูปทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการเซตถ่ายอยู่แล้วเลยนะแต่ว่าเราลองคิดตามต่อดูว่าจริงๆแล้วถ้าเราคิดถึง circulation หรือว่า flow ของเวลาคนมา สั่งอาหารมายืนรอในร้านสมมติถ้าเกิดคนมันเยอะมากจริงๆเนี่ยผมคิดว่าตำแหน่งแคชเชียร์มันน่าจะขยับหน่อยนะอาจจะย้ายไปอยู่ในมุมที่มันเป็นเครื่องชงกาแฟอะไรแบบนี้แทนก็ได้นะฮะแล้วก็ทำให้พื้นที่มุมนั้นเนี่ยเป็นจุดที่คนสามารถจะมายืนต่อคิวกันได้ ก็อาจจะดีกว่าแล้วก็เรามีการขยับเครื่องชงหรืออะไรใดๆมาแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดต่อเนื่องเองนะ ใครที่ทำร้านอยู่ผมว่าตำแหน่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราคิดมาไม่ดีจริงอ่ะผมคิดว่าพอเรามีการเปิดลองรันระบบต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยยังไงเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ ลองย้อนไปดูคลิปที่ผมเคยสัมภาษณ์ร้านกาแฟก็ได้จะเห็นว่าจริงๆส่วนตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นการกำหนดทิศทางของคนในร้านเลยแล้วก็ถ้าสมมติด้านหน้าอึดอัดออกันวุ่นวายเนี่ยฟังก์ชันบางฟังก์ชันก็อาจจะใช้งานไม่ได้คือเขาอาจจะต้องมีการยอมปรับเปลี่ยนฟังก์ชันบางจุดเช่นจุดที่เป็นที่นั่งที่ plan ไว้ว่าจะวางโต๊ะวางเก้าอี้เนี่ยอาจจะต้อง move ออกนะฮะหรือจุดที่เป็นส่วนเคาน์เตอร์บาร์ที่มีการวางเก้าอี้ stool แบบเนี้ยก็อาจจะต้องปรับฟังก์ชันอะไรบางอย่างนะเพราะว่า ยังไงก็ตามอ่ะในเชิงการขายพอคนมันมาเยอะจริงๆแล้วเนี่ยมันลำบากเหมือนกันนะที่จะจัดการให้ได้ทัน แล้วก็ต่อให้ร้านสวยแค่ไหนผมคิดว่าถ้ามัน manage ตรงนี้ไม่ดีเนี่ยก็จะพบกับความยากลำบากในการเข้ามาในร้านนะฮะ อ่ะโอเคฮะจริงๆในส่วนของเคาน์เตอร์เนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่ผมแอบเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีก็คือเหมือนเขาจะมีตีจูเอียะด้วยนะฮะที่อยู่ด้านล่างแต่ว่าตรงนี้รู้สึกเลยว่าเป็นตีจูเอียะที่แบบดีไซน์ดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ดูกลมกลืนไปกับทางร้านดีนะครับก็จะแตกต่างจากปกติที่เราเห็นในบ้านอะไรแบบนี้นะซึ่งทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีการดีไซน์ที่หลากหลายเลยซึ่งสุดท้ายมันสามารถทำได้นะเพื่อให้มันกลมกลืนไปกับร้านแล้วก็ยังสามารถทำให้ในแง่ความเชื่อความศรัทธาหรือว่า ธุรกิจมันอาจจะไปได้ดีด้วยกันได้นะครับ ในส่วนของงานตกแต่งเนี่ยตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยก็อย่างที่ผมมีการบอกว่าเราจะเห็น element ของวงกลมแล้วก็เส้นโค้งเนี่ยตามเข้ามาภายในร้านเยอะมากๆเลยนะครับเขาจะมีการเจาะรูหลายส่วนทีเดียวเลยนะฮะอย่างตรงบันไดโค้งขึ้นมาเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีรูกลมๆนะแล้วพอขึ้นไปจนถึงด้านบน ชั้นด้านบนเนี่ยจะมีการดีไซน์เป็นมุมที่นั่งนะครับที่สามารถจะมองลงมาบริเวณด้านหน้าร้านได้ ซึ่งมุมที่นั่งบริเวณตรงนั้นเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการเจาะรูวงกลมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เห็นเลยก็คือบริเวณพื้น ส่วนของพื้นเองก็จะมีการดีไซน์ทางเดินที่มันเป็นแบบเส้นโค้งเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีส่วนที่มีการโรยหินไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเขาใส่วัสดุธรรมชาติเพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วก็เวลาเราเดินเนี่ยก็จะได้สัมผัสความขรุขระได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นประสบการณ์ร่วมที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราอยู่ภายในร้านร้านนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ element วงกลมเนี่ยนอกจากเจาะรูแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งการทำผนังที่เป็นวงกลมนูนออกมานะ หรือมีการทำเป็นแบบแผ่นไม้วงกลมมาไปติดผนังแล้วก็ซ่อนไฟไว้ด้านหลังนะฮะเป็นฟังก์ชันแบบโคมไฟ แล้วก็มาจนถึงส่วนของโต๊ะ โต๊ะวงกลม เก้าอี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวเก้าอี้เนี่ยนอกจากตัวที่บริเวณจุดที่นั่งเนี่ยจะเป็นวงกลมแล้วเนี่ยเขายังมีการเจาะรูกลมตรงกลางเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะฮะ ก็มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ตัว object เนี่ยมันดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีส่วนของเส้นโค้งนะครับ ซึ่งเส้นโค้งก็อย่างที่บอกตั้งแต่ตัวพื้นไปเลยนะ แล้วก็พวกที่นั่งเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะการก่อที่นั่งให้เป็นเส้นโค้งติดผนังไปเลยนะครับ เพื่อที่จะสื่อถึงสายลมแล้วก็รังนกนะครับ ซึ่งบางอันผมคิดว่าก็อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว เพราะมันก็เป็น basic พื้นฐานนะ แต่ว่าบางอันเราก็อาจจะพอเห็นเลยว่ามันน่าจะต้องสั่งทำพิเศษมา เพื่อให้ได้ดีไซน์แบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็นอกจากซุ้มโค้งภายในร้านที่เราเห็นแล้วเนี่ย มันจะมีบางจุดที่มันก็ไม่ได้เป็นซุ้มโค้งแบบ ดูโค้งเป๊ะๆเลยอ่ะบางทีมันก็แบบเหมือนโค้งแบบเบี้ยวๆหน่อยด้วยนะ มันก็เป็น feel ที่ผมว่าก็ทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ย space มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีเส้นโค้งอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระนาบ เพดานบ้านนะฮะ เราจะเห็นว่าเขามีการห้อยเส้นโค้งยาวๆบางๆลงมานะครับ ในหลายส่วนของร้านเลย ซึ่งอย่างเส้นโค้งแบบนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันสามารถสื่อถึง สายลมได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือมันเป็น element ที่สื่อถึงกิ่งไม้ครับ ก็จะเห็นว่าตัวโคมไฟบางจุดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเส้นตรงๆนะแล้วก็มีการเหมือนแตกกิ่งมา แล้วก็เป็นโคมไฟกลมๆนะครับ โดยที่เราจะเห็นชัดเจนเลยนอกจากในร้านแล้วเนี่ยมันจะมีบริเวณบนดาดฟ้านะที่มันจะเป็นเหมือนเสาที่มีแตกออกไปแล้วก็เป็นโคมกลมๆเลยนะครับ ซึ่งบริเวณดาดฟ้าก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้านเขาเลยนะ คือนอกจากมันจะมีเส้นโค้ง บันไดชั้นล่างและ ด้านบนเองเนี่ยมันจะมีบันไดเวียนอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกนะครับ ซึ่งบันไดเวียนเองก็เป็นเส้นโค้งเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีบันไดที่เชื่อมระหว่าง ตึก2ตึกเนี่ยด้วยนะคะที่มันจะเป็นเส้นโค้งเหมือนกันนะครับเราจะทำให้เห็นว่ามันเกิดการเชื่อมโยงกันเราก็สามารถเดินไปมาระหว่าง2อาคารได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของดาดฟ้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่สามารถจะออกมานั่งชิลได้แล้วก็เป็นพื้นที่สูบบุหรี่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าบรรยากาศดีเลยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาก็มีการออกแบบ lighting ไว้ดีเหมือนกันนะครับมันจะมีพวกไฟ ambient ไฟบรรยากาศค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เราจะเห็นว่าอย่างไอตัวโคมไฟที่เป็นเหมือนกิ่งไม้ที่ผมบอกเนี่ย พอมันอยู่รวมๆกันเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศที่ดีก็ดูน่ารักดีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของต้นไม้นะครับก็นอกจากต้นใหญ่ที่อยู่บริเวณทางเข้าแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาหยอดโอ้โหต้นไม้ไว้เยอะมากๆเลยนะครับทั้งสเกลเล็กสเกลใหญ่แล้วก็ตามมุมต่างๆนะนี่ก็คือร้าน September Cafe นะครับซึ่งโดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งร้านที่ คือ detail ทุก detail เขาละเอียดเยอะมากจริงๆนะฮะอย่างผมว่า detail เล็กๆอย่างพวกบ้านรังนกอ่ะ คือมันมีรูปที่ผมเห็นว่ามันมีบ้านรังนกเล็กๆที่ เขาเอาไป ติดไว้อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ หน้าร้านริมถนนนะ แล้วก็จะมีบ้านรังนกเล็กๆแบบนี้เนี่ยที่อยู่ภายในร้านอีกด้วยนะครับ รวมไปถึงอย่างมันมีตัวม้านั่งอันนึง บนดาดฟ้าเนี่ยที่ก็จะเห็นว่าเป็นม้านั่งที่มีการเจาะรูวงกลมด้วยซึ่งผมว่ารู้สึกว่าโดย detail เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าคนจะไม่สามารถสัมผัสมันได้นะครับจริงๆผมเชื่อว่าคนสามารถจะแบบ สัมผัสมันได้หมดเลยแล้วก็ในแง่มุมของความน่ารักอะอะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้ คนสามารถมองเห็นครับโดยเฉพาะผู้หญิงผมคิดว่าน่าจะมองเห็นได้ดีมากๆเลยด้วย ซึ่งเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ามันจะยิ่งเสริม ความน่ารักความแบบดีต่อใจให้กับคนที่เข้ามาในร้านมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของ การที่สเปซภายในเนี่ยพอมันมีการ เล่นระดับแล้วก็มีการเจาะรูเจาะช่องเพื่อให้มันมองทะลุถึงกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นแง่ดีอย่างหนึ่งของร้านกาแฟนะเพราะว่าเวลาเรามาร้านกาแฟผมคิดว่าเราจะมาด้วย2 feel หนึ่งก็คือ อยู่กับตัวเอง นั่งทำงานคิดงานทำการบ้านทำอะไรไปโอเคอันนั้นคุณอยู่กับตัวเองคุณหามุมเงียบๆการในอีกสิ่งหนึ่งที่ร้านควรต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือการที่ผู้คนเนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวหรือผู้คนที่อยู่ในร้านได้มันเป็นอะไรที่ควรจะมีภายในร้านกาแฟเลยคือเราจะเห็นว่าร้านกาแฟร้านอาหารหรือว่าตามผับบาร์จะต้องมีการดีไซน์มุมที่แบบเรานั่งอยู่ด้านบนมองลงไปเห็นคนข้างล่างหรือเราเรียกง่ายว่าแบบมุมส่องอะไรแบบนี้ มันคือมุมที่เราเห็นการเคลื่อนไหวของผู้คนครับแล้วก็มันเป็นมุมที่จะทำให้มันมี feeling ที่ดีเป็นมุมที่คนนั่งได้นานขึ้นนะอันนี้ส่วนตัวที่ผมรู้สึกเองครับก็มันเป็นเรื่องของมุมมองล้วนๆเลยที่ ในเชิงสถาปัตยกรรมเนี่ยเราสามารถออกแบบให้มันเกิดมุมมองแบบนี้ได้นะครับ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของร้าน September Cafe นะครับ ก็ใครที่มีโอกาสไปร้านนี้ที่ vietnam ก็ ส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูกันได้ หรืออาจจะเล่าให้ฟังก็ได้นะว่าสุดท้ายแล้วร้านนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปแล้วครับสำหรับแอบบอกแบบ EP นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel gapthanavate ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ